สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Twin Guiding Light of the Soul นะคะ พบกับพี่หมอฝนเช่นเคยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆพลังงานที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปแรนดอมวันนี้นะคะ วันนี้พี่หมอฝนจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันค่ะว่า ใครกำลังทำอะไรอยู่และจักรวาลต้องการบอกอะไรให้กับคุณทราบในวันนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงทั้งหมด อาจจะตรงบางส่วน หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ เลือกรับแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกไปกันนะคะ หากการอ่านไพ่ของพี่หมอฝนครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พี่หมอฝนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่ามันเป็นพลังงานของใครนะคะ เช่นเคยค่ะ พี่หมอฝนก็จะเปิดไพ่ทั้งหมดสองสำรับเพื่อที่จะอ่านพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาในแรนดอมวันนี้ แล้วก็ขยาย ข้อความให้กับทุกคนทราบว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวอะไรให้คุณฟังกันนะคะ ก็เป็นการเปิดไพ่สองสำรับเพื่อ confirm พลังงานกันค่ะว่าไพ่กำลังเล่าเรื่องราวสิ่งนี้ให้กับคุณฟังนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เป็นพลังงานของใครนะคะ มาให้ไพ่สำรับแรกในการดูกันค่ะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่อยู่ในสภาวะใดแล้ว สิ่งใดที่คุณควรจะรับรู้จากไพ่ในวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาต ครูรุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self พลังงานเบื้องบนพลังงานจักรวาล พลังงานจากซอสของทุกๆท่าน และก็ของตัวพี่หมอฝนเองด้วยนะคะ ขอให้ครูรุครูบาอาจารย์ พลังงานจักรวาล พลังงานจากซอสได้ส่งสารบอกเล่าเรื่องราวให้กับทุกคนได้รับฟังผ่านทางหน้าไพ่ของพี่หมอฝนในวันนี้กันค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าเบื้องบนหรือว่าครูรุครูบาอาจารย์ Higher Self ของคุณกำลังนำทางให้คุณมาพบกับเรื่องราวอะไรกำลังให้ดูเรื่องราวอะไรกันนะคะ มาดูกันค่ะ พี่หมอฝนขอดูห้าใบนะคะ โอ้ พลังงานค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ อือหือ ไม่ทราบว่าเป็นพลังงานของใครคุณไปเจออะไรกันมาคะ เพราะว่าพี่หมอฝนเห็นว่าเป็นพลังงานหนักหน่วงกันเลยทีเดียว เหมือนกับว่าคุณไปเจอเรื่องราวที่ คุณต้องตัดสินใจแล้วก็เลือกบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณน่ะมีความกังวลใจ กับทุกๆการเลือกของคุณเลย คุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องเลือกสิ่งใดและอะไรเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆ คุณ ยังไม่รู้จักใจตนเอง คุณ ยังไม่รู้ว่า อะไรที่คุณ ปรารถนาจริงๆ มันทำให้คุณรู้สึกว่าการที่ไม่ตัดสินใจ การที่คุณไม่เลือก การที่คุณ ไม่มีความ เด็ดขาด ไม่มีความชัดเจน มันทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะของคนที่แบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ แล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องเดินไปทางไหน พี่หมอฝนเห็นว่ามัน มันเป็นปัญหาที่ มีทางแยก ที่ คุณน่ะอยู่บนทางแยกนั้นแล้ว แล้วคุณก็รู้ว่า คุณน่ะจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันเด็ดขาด เพื่อที่จะ ตัดความวิตกกังวล ตัดความขุ่นข้องหมองใจ ตัดความคิดมากนี้ไปให้ได้ แต่ว่า คุณกลับรู้สึกว่า ซ้ายก็เป็นสิ่งที่คุณปรารถนา ขวาก็เป็นสิ่งที่คุณปรารถนา เอ่อ มันเหมือนกับว่า คุณ รู้สึกดีกับทั้งซ้ายและขวา แต่ มันดันมาถึงจังหวะชีวิตที่มันไม่สามารถ เดินไป พร้อมกันทั้งสองเส้นทางได้ คุณเลย รู้สึกว่า ตอนนี้คุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองแล้ว มันทำให้คุณหนักใจมากๆ กังวลใจมากๆ ทุกข์ใจมากๆ เหมือนคนที่หาทางออกไม่เจอ เพราะคุณ กลัวไปหมดเลยว่า คุณจะเลือกทางผิด คุณกลัวไปหมดเลยว่า ทางที่คุณเลือกมันจะไม่ถูกต้อง แต่พี่หมอฝนเห็นว่าไพ่ใบสุดท้ายมันชัดเจนว่าจริงๆคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเลือกอะไร แต่คุณแค่ กลัวว่าสิ่งที่คุณเลือกน่ะ มันจะ มัน มันจะหนักเกินไป คุณกลัวว่าสิ่งที่คุณเลือกน่ะ พี่หมอฝนเห็นว่าคุณน่ะกำลังจะเลือกเส้นทางที่คุณน่ะ ไม่คุ้นเคย เส้นทางที่เป็นเส้นทางใหม่ของคุณ มันเหมือนมีเส้นทางเก่ากับเส้นทางใหม่ให้คุณเลือก แล้ว คุณไม่ได้อยากเลือกเส้นทางเก่าแล้วแหละ คุณรู้สึกว่าเส้นทางเก่าน่ะ มัน มันจบไปแล้ว มัน มัน มันไปต่อไม่ได้แล้ว แต่ พอคุณจะไปเส้นทางใหม่ คุณก็รู้สึกว่าเส้นทางใหม่น่ะมันดู ต้องข้ามขวากหนามมากมาย คุณรู้สึกว่ามันจะต้องแบกภาระอะไรด้วยตัวของคุณเองคนเดียวเยอะ มันเลยทำให้คุณกังวลใจว่าคุณจะไปต่อกับเส้นทางนี้ดีไหม หรือจะกลับไปอยู่ในเส้นทางเก่า ทั้งๆที่เส้นทางเก่าน่ะ มันจบไปแล้วด้วยนะ มัน มันควรจะจบได้แล้ว แต่คุณก็ยังยื้อยังรั้งสิ่งนั้นไว้ เพราะว่าคุณไม่แน่ใจว่าเส้นทางที่คุณจะเลือก ต่อจากนี้ คุณจะ แบก มัน ไว้ไหวไหม คุณรู้สึกว่า คุณยังมีความกลัวว่าคุณจะแบกมันไม่ไหว คุณกลัวว่าถ้าเกิดคุณต้องล้มแล้วคุณ จะไม่เหลือใคร คุณจะเดียวดาย คุณจะ คุณจะ ไม่มี safe zone ของคุณ คุณเลยหวง safe zone เดิมของคุณที่ ที่เป็น safe zone ที่ ที่คุณเคยผ่านมา แต่ว่าจริงๆ safe zone นั้นมันก็จบไปแล้ว แต่คุณก็พยายามรั้ง safe zone นั้นไว้ แล้วคุณก็ยัง ไม่กล้าจะเดินก้าวไปข้างหน้า เพราะว่าคุณกลัวว่ามันจะหนักเกินไปที่คุณจะก้าวไปคนเดียว คุณกลัวว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้าไม่ไหว อดทนไม่พอ เลยทำให้คุณเกิดความลังเลใจกังวลใจ คือพี่หมอฝนเห็นว่าถ้าเกิดคุณไม่เลือกเนี่ย ทางที่คุณปรารถนา ซึ่งคุณเนาะรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณจะปรารถนาอะไร คุณเนี่ยมัน มันมีความชัดเจนว่า คุณรู้ว่าคุณจะไปทางไหน คุณรู้ คุณเลือกแล้วเนี่ยมันมีดาบขึ้นมาสองอัน แต่คุณน่ะรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเลือกดาบไหน แต่คุณยังมีความกลัว มากๆเลย ก็มาดูกันค่ะว่าไพ่อีกห้าใบอยากจะบอกอะไรกับคุณกับตอนที่ตอนนี้ที่คุณยังไม่สามารถที่จะ กล้า ไม่สามารถที่จะออกจากความกลัว ไม่สามารถที่จะออกจาก safe zone นี้ได้ว่า เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าคุณกล้าทิ้งสิ่งเก่าแล้ว เดินต่อกับสิ่งใหม่ในชีวิตที่คุณกำลังจะเลือกเนี่ย หรือว่าเดินต่อกับสิ่ง เดินต่อกับอาจจะคุณอาจจะเลือกสิ่งเก่าก็ได้ บางคนอาจจะเลือกสิ่งเก่า บางคนอาจจะเลือกสิ่งใหม่ ก็มาดูกันว่า ถ้าคุณเลือกสิ่งสิ่งนี้ นะลองดูนะคะ ตอนนี้เลือกเลย ลองเลือกนะคะ ถ้าเกิดใครฟังไพ่พี่หมอฝนตอนนี้ลองลองหลับตาแล้วระลึกว่า เราจะเลือกอะไร แล้วมาดูกันค่ะ ว่าสิ่งที่คุณกำลังเลือกเนี่ย ลองเลือกเลยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณกำลังเลือกเนี่ยไพ่อยากจะเล่าอะไรให้คุณฟังอีก ถ้าสมมติว่าคุณเลือกแล้ว ไพ่อยากจะเล่าอะไรว่า ไม่ว่าคุณจะเลือกซ้ายหรือขวา แต่ว่าคุณเลือกแล้วเนี่ย ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณกับสิ่งที่คุณเลือก ว่าคุณจะไปเจออะไรข้างหลังข้างหน้า โอ้โห บอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะเลือกซ้ายหรือขวานะคะ สิ่งที่คุณเลือกเมื่อกี้เนี้ย สิ่งที่คุณเลือกเมื่อกี้เนี่ย ที่พี่หมอฝนลองให้คุณหลับตาแล้วเลือกอ่ะ พี่หมอฝนไม่รู้หรอกนะคะ ว่าคุณเลือกอะไร ไม่ว่าจะเลือกอดีตหรืออนาคต ไม่ว่าจะเลือกสิ่งเก่าหรือสิ่งใหม่ ไม่เลือกว่าจะเลือกซ้ายหรือเลือกขวา พี่หมอฝนบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจเลือกไม่ลังเลใจแบบนี้แล้วอ่ะ ไม่ลังเลใจแบบนี้แล้ว แต่คุณตัดสินใจเลือกแล้วอ่ะ พี่หมอฝนบอกเลยว่าความกังวลใจความทุกข์ใจ การที่คุณคิดว่าคุณต้องแบกภาระหนักอยู่คนเดียวเนี่ย มันจะจบไปนะคะ แล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นการเปิดเส้นทางการเงินให้กับคุณด้วยนะคะเนี่ย เส้นทางที่คุณเลือกนะมันเป็นเส้นทางที่จะไปปลดล็อกพันธนาการทางด้านการเงินให้กับคุณเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณเลือกไปเลยว่าชัดเจนทางใดทางหนึ่งเนี่ยที่ไม่ที่ไม่จับปลาสองมือที่ไม่เหยียบเรือสองแควหรือว่า ไม่ ไม่ลังเลใจไม่อยู่บนทางแยกอะ่ะ พอคุณเลือกแล้วอะไม่ว่าคุณจะเลือกสิ่งใดพี่หมอฝนเห็นว่าพอมันเลือกพอได้ เลือกแล้วอะคุณก็จะมีความเบาใช่ไหม พอคุณได้เลือกแล้วคุณก็จะมีความชัดเจนและความชัดเจนนะมันก็จะทำให้คุณเบาเพราะคุณ เพราะคุณไม่ต้องหนัก หิ้วของสองอย่างแล้วไงคุณมาเลือกหิ้วของแค่อย่างเดียวมันก็เบาขึ้นแล้วไง แล้วพี่หมอฝนเห็นว่าการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งของคุณอะมันจะทำให้คุณอะปลดล็อกทางด้านการเงินได้ดูสิคะ ได้เป็นทั้งคิงได้เป็นทั้งควีนเลยนะ ก็คือ งานเงิน ชีวิตของคุณจะดีขึ้นมากๆจะมั่งคั่งขึ้นมากๆจะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของ ราชาราชินีเหรียญกันเลยนี่คือคุณกำลังจะได้ปลดล็อกทางด้านการเงินนะคะหลังจากที่คุณเลือก เส้นทางใดที่คุณปรารถนาแล้ว ก็ มันเป็น ช่วงเวลาที่คุณจะต้อง ปรับเปลี่ยนชีวิตนั่นแหละค่ะ แต่พี่หมอฝนรู้สึกว่า เส้นทางที่คุณเลือกเนี่ยมันจะนำพา สิ่งที่ดี นำพาให้คุณไปพบเจอ คนที่ คุณปรารถนา เออที่คุณยังไม่เลือกนี่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองหรือเปล่าว่าไม่รู้ว่าจะเลือกคนใดดี แต่พี่หมอฝนรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะเลือกคนใดนะคะ คนที่คุณตัดสินใจเลือกอ่ะ คนที่คุณมีในใจอยู่แล้วอ่ะ คนคนนั้นนั่นแหละ คนที่ใจคุณตอบว่าใช่นั่นแหละ คือคนคนนั้นนั่นแหละที่เป็น รักแท้ของคุณที่เป็น คนที่จะเข้ามาให้ความรักให้ความปรารถนาดีให้กับคุณนะคะ แล้วคุณน่ะจะกลายเป็นคนที่ ปรับเปลี่ยนชีวิตกลายมาเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง กลายมาเป็นคนที่ ชัดเจน กลายมาเป็นคนที่มีความ มั่นคงกล้าหาญชัดเจนยุติธรรมเลยนะคะ หลังจากที่คุณ ไม่ลังเลใจอะค่ะ ถ้าเกิดคุณปลดล็อกการลังเลใจได้ คุณจะกลายมาเป็นผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ คนที่ มีความชัดเจน คนที่เด็ดเดี่ยว คนที่กล้าหาญ คนที่ มั่นคง แล้วก็ยุติธรรม แล้วความกล้าหาญความมั่นคง ความเด็ดเดี่ยวของคุณนี่แหละค่ะ จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิต ปลดล็อกทางด้านการเงิน มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แล้วก็ได้พบเจอคู่ครองคนรัก ที่จะเข้ามา รักคุณ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ ที่จะเข้ามา เป็นสิ่งที่ดีๆให้กับคุณในชีวิตนะคะ นี่นะคะไพ่อยากจะเล่าให้คุณฟังนะคะ มาดูกันค่ะว่าอีกหนึ่งสำรับไพ่อยากจะเล่าอะไรให้คุณฟังอีกนะคะ ก็ วิธีปลดล็อกพลังงานของคุณก็ไม่ได้ยากนะคะ เลือกคนที่คุณปรารถนานั่นแหละค่ะ อย่าลังเลค่ะ ก็คุณปรารถนาแล้วนี่ คุณเลือกแล้วด้วย แต่ว่าคุณแค่ยังไม่กล้าที่จะออกจากตรงนั้นมา ใครที่เลือกได้แล้วก็ดีใจด้วย ใครที่ยังลังเลใจหรือว่า ยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครก็ฟังเสียงหัวใจของคุณดีๆว่า หัวใจของคุณปรารถนาอะไร ก็ บางทีความรักบางคนก็ใช้สมองเนาะ บางคนก็ใช้หัวใจ แต่ บางทีการใช้สมองก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอไป บางทีการใช้หัวใจก็อาจจะไม่ได้ใช้หัวใจจริงๆ อาจจะใช้ความหลงความอยากด้วยซ้ำ ก็ ลองฟังเสียงหัวใจกันดีๆค่ะว่าจริงๆแล้วใจปรารถนาสิ่งใดแล้วจริงๆแล้วใครคือคนที่คุณปรารถนาจริงๆ คนเหล่านั้นนั่นแหละค่ะจะเป็น คนที่คุณ จะเลือกแล้ว ถ้าเกิดคุณเลือกแล้ว คุณไม่มีความลังเลใจ ไม่มีความกังวลใจแล้ว พี่หมอฝนเห็นว่าคุณจะปลดล็อกชีวิตของคุณได้นะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่อยากจะเล่าอะไรอีก อืม พี่หมอฝนขอเปิดเป็นสิบใบไปเลยนะคะ อืม โอเค ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณมีความกล้าหาญ ให้คุณมีความแข็งแกร่งค่ะ เพราะว่าจริงๆคุณน่ะเป็นคนที่ มีตรงนี้อยู่แล้ว มีความแข็งแกร่งในชีวิตของคุณอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น พอจะทำให้ชีวิตของคุณ ต้อง ต้องเปลี่ยนแปลง คุณก็เลยรู้สึกลังเลใจนะคะ แต่พี่หมอฝนก็ยังเห็นว่าไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าให้คุณใช้ความแข็งแกร่ง ใช้ความกล้าหาญ ใช้ความเด็ดเดี่ยวของคุณเนี่ยแหละค่ะ ในการปลดล็อกชีวิตของคุณ คุณจะรู้ค่ะว่าคุณจะเลือกใคร ก็ มันจะเป็นเส้นทาง ที่ไม่ได้ปลดล็อกแค่เรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ว่ามันจะนำพาให้คุณไปปลดล็อกทางด้านของ การเงิน ทางด้านของ อ่า เกี่ยวกับ อำนาจบารมีของคุณด้วย ก็คือเหมือนมันจะปลดล็อกชีวิตของคุณไปเลยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ การเงิน อำนาจบารมี แล้ว คุณก็จะได้พบเจอ คนที่เขามามอบสิ่งที่ดีๆให้กับคุณ คุณจะได้รับความรักที่ เป็นความรักไร้เงื่อนไข จากคนคนนี้ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร เขา คนที่คุณกำลังจะเลือกคือคนที่ปรารถนาดี คนที่หวังดีกับคุณโดยไร้เงื่อนไขกับคุณอย่างแน่นอน ก็ สวรรค์สรรสร้างค่ะ พลังงานเบื้องบนสรรสร้างชีวิตให้กับคุณ ได้พร้อมที่จะเติบโต ได้พร้อมที่จะมั่งคั่ง ได้พร้อมที่จะได้รับสิ่งที่ดีในชีวิต อะไรที่มันเป็นบทเรียน อะไรที่มันผ่านมาแล้ว ก็ให้มันเป็นสิ่งที่ สอนคุณ ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ ปลดล็อกชีวิตของคุณ โดยการให้ประสบการณ์ที่ผ่านมา เป็น ตำรา เป็นสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ เป็นสิ่งที่คุณได้นำมาพัฒนาค่ะ ก็เป็นการหลังจากที่คุณตัดสินใจก็บอกได้เลยว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีของชีวิตของคุณมากๆ คุณจะได้รับความสดใสในชีวิต การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ หลังจากที่คุณเลือกปุ๊บ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ใครที่รู้สึกว่าชีวิตยังไม่ปลดล็อก ใครที่รู้สึกว่าชีวิตยังไม่ราบรื่น ใครที่รู้สึกว่าชีวิตยังติดขัดอยู่ บอกเลยว่ามันเกิดจากสภาวะข้างในของคุณที่มันไม่เด็ดขาดนั่นแหละค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณกล้าหาญและก็เด็ดขาดกับชีวิตของคุณ ชัดเจนกับหัวใจของตัวเอง ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง เลือกสิ่งที่คุณปรารถนา เดินตามสิ่งที่คุณปรารถนา กล้าหาญแม้ว่าสิ่งที่คุณปรารถนาจะยังมองไม่เห็น แต่คุณกล้าหาญที่จะเลือกเดินไปในเส้นทางที่คุณปรารถนาได้เมื่อไหร่ นั่นเป็นการเริ่มต้นชีวิตของคุณที่ดีมากๆ คุณจะได้พบกับความสดใส การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะถูกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ เห็นไหมไพ่ฉับไวขึ้นมา confirm ว่าพอคุณเลือกปุ๊บ คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็วมากๆ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขสนุกสนาน แล้วก็มีชีวิตชีวา สดชื่น สดชื่นแจ่มใสมากๆ แล้วก็ได้พบความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันอีกสักสามใบก่อนที่จะจากไปกันค่ะ ว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรให้กับคุณฟังกันอีกนะคะ ก็เป็นถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะคะ ถ้าคุณเป็นถ้าคุณกล้าตัดสินใจเนาะ ใครที่กล้าตัดสินใจแล้ว คุณจะได้พบกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่กล้าตัดสินใจมาฟังไพ่ของพี่หมอฝนวันนี้ก็ขอให้มีความกล้าหาญที่จะตัดสินใจค่ะ คุณจะได้พบเจอสิ่งที่ดี สิ่งที่ใช่ สิ่งที่จะนำพาความสุข ความสดใส และก็ความรื่นเริงใจให้กับตัวของคุณนะคะ มาดูกันอีกสามใบค่ะ อืม ไหมคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนี่ คุณเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วว่าคุณจะเลือกอะไร คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะไปทางไหน ก็วิธีการเลือกก็ไม่มีอะไร เลือกคนที่ดีกับคุณ เลือกคนที่เขารักคุณ เลือกคนที่เขามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดีขึ้นทั้งด้านจิตใจ หรือว่าการดีขึ้นทางด้านร่างกาย การเงิน ความสัมพันธ์ เลือกคนคนนั้นล่ะค่ะ คนที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตของคุณในทุกๆเรื่อง คุณฉลาดอยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่าจริงๆคุณจะต้องเลือกใคร คุณแค่กลัวว่าคุณจะเลือกผิดเท่านั้น แต่ไพ่ก็ออกมายืนยันนะคะว่าไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยว่า ว่าการเลือกของคุณมันจะผิด เพราะว่าจุดที่ผิดจริงๆคือจุดที่ไม่เลือกค่ะ พอคุณไม่เลือกนั่นแหละค่ะ มันเลยทำให้ชีวิตของคุณยังหนักอยู่ แต่พอคุณเลือกแล้วไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ มีแต่บทเรียนใหม่ในชีวิตที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ในเมื่อคุณรู้ว่าคุณจะเลือกอะไร ในเมื่อคุณมีความแข็งแกร่ง มีความกล้าหาญที่เป็นทุนเดิมของคุณอยู่แล้ว ทำไมครั้งนี้ถึงกลัวล่ะคะ ก็อย่ากลัวเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว เพราะจริงๆแล้วไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด มีแต่บทเรียนชีวิตเท่านั้น คุณจะไปเรียนบทซ้ายหรือคุณจะไปเรียนบทขวาก็เท่านั้นเอง และทุกๆบทเรียนก็จงจำไว้ว่าไม่มีสุขเสมอ และก็ไม่มีทุกข์เสมอ แล้วไม่มีเส้นทางใดที่มีแต่ความสุข ไม่มีเส้นทางใดที่มีแต่ความทุกข์ สุขทุกข์ปนกันไปทุกๆเส้นทางทุกๆบทเรียน เพื่อไปปลดล็อกพันธนาการที่คุณยังติดอยู่ ถ้าคุณยังติดเรื่องใดที่ไม่สามารถทำให้คุณปลดล็อกชีวิตของคุณให้กลับบ้านเก่าได้ ให้กลับสู่ตัวตนเดิมของคุณได้ อย่างไรซะ คุณก็จะต้องเจอบทเรียนนั้นในชีวิตของคุณค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครที่จะปลดล็อกชีวิตของคุณ ปล่อยวางชีวิตของคุณได้มากกว่า เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางชีวิตของคุณได้ เมื่อไหร่คุณเข้าใจว่าทุกๆการเดินทางมันคือแค่บทเรียน คุณจะไม่ยึดอะไรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่ พอคุณไม่ยึดนะคะ คุณก็เหมือนปลดล็อกชีวิตของคุณ แล้วคุณก็จะได้รับอิสรภาพค่ะ คุณจะไม่มากังวลใจเลยว่า คุณเดินไปคนเดียว คุณจะทุกข์ใจไหม หรือว่าคุณจะต้องเอาใครเข้ามาอยู่กับคุณ ถ้าเกิดคุณพัฒนาตนเองไปถึงขั้นที่สามารถปล่อยวางชีวิตกันได้แล้ว บางทีคุณอาจจะไม่ได้ต้องการใครเลยก็ได้ คุณอาจจะต้องการแค่อยู่กับตัวเองคนเดียวก็ได้ แต่ในเมื่อสวรรค์สรรสร้างให้คุณเกิดมามีคู่ครอง มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ แต่ก็ไม่ได้สรรสร้างมาให้คุณแค่คนเดียวเนาะ คุณเลยเกิดความกังวลใจ แต่ชีวิตมันไม่มีหรอกค่ะที่ว่าใครใช่ที่สุดใครไม่ใช่ เพราะว่าทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องชีวิตของเรา ก็ทำบุญทำกรรมร่วมกันมาทั้งนั้น แค่เป็นบทเรียนให้กับชีวิตเพื่อพัฒนากัน ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้พบเจอบทเรียน เพราะว่าเรายังไม่ได้มีสติสัมปชัญญะที่จะเรียนรู้ว่าการพบเจอกันมันคือบทเรียน เท่านั้น ก็จะไปยึดติดกัน ไปเกี่ยวข้องกันด้วยความรักความใคร่เสียมากกว่า แต่พอมาถึงจังหวะชีวิตนี้ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว พี่หมอฝนก็ฝากให้ทุกคน ไว้ว่าชีวิตของเรามันเกิดมาแค่เป็นบทเรียนชีวิต อย่ายึดติดอะไรกันมาก ถ้าคุณไม่ยึดติดคุณจะรู้เลยว่าคุณจะเลือกอะไร แล้วคุณก็อย่าไปคิดว่าคนที่คุณไม่ได้เลือก ความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้เลือกนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่นะคะ เพราะชีวิตน่ะมันวนไปวนมา ชีวิตน่ะมันบางทีมันเดินทางไปวงกลมด้วยซ้ำ ความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันไว้เสียยังดีกว่า เพราะวันนี้เราพึ่งเขาไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าวันข้างหน้าเราจะพึ่งเขาไม่ได้ เขาอาจจะมาช่วยเหลือเราในอนาคตก็ได้ บางทีความสัมพันธ์เก่า มันหมดจังหวะเวลา แค่ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าเขาหมดแล้วหมดเลย เพราะว่าเขาอาจจะไปช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในอนาคตก็ได้ ดังนั้นให้จากกันด้วยดี ให้เดินทางด้วยกันด้วยดี ให้เข้าใจกันว่าเรามาเป็นแค่เครื่องมือที่จะเป็นบทเรียนส่งเสริมพัฒนาจิตใจของเราให้ดีขึ้น ให้พัฒนาขึ้น ให้สูงขึ้นเท่านั้น การที่เรามาเจอกรรมก็กันก็เป็นกรรมที่ข้องกัน ก็ให้เป็นกรรมที่ดีต่อกันในการข้องกัน แล้วก็จากกันด้วยดีด้วยความเข้าใจอะไรที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าเจรจาก็ให้กล้าพูดให้กล้าเจรจาด้วยความจริงใจต่อกัน แล้วคุณจะตัดความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้เลือกด้วยความสวยงาม และยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อคุณได้ด้วย ส่วนความสัมพันธ์ที่คุณเลือกก็ให้วางใจไปเลยว่าคุณเลือกสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่มันใช่กับชีวิตของคุณที่สุดแล้ว ส่วนจะเจออะไรในวันข้างหน้าก็ให้มันเป็นบทเรียนชีวิตในวันข้างหน้าเช่นกัน ก็ขอฝาก บทความข้อความแล้วก็กำลังใจนี้ไว้ให้กับทุกๆคนนะคะ ทั้งคนที่รู้เส้นทางตัวเองแล้วกับหรือคนที่ยังไม่รู้เส้นทางของตัวเองนะคะ ก็ ให้ข้อความของเรื่องราวไพ่วันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนกล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะมีเส้นทางเป็นของตัวเอง กล้าจะที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพราะมันจะทำให้คุณปลดล็อกชีวิตของคุณได้ค่ะ จงใช้ความเฉลียวฉลาดของของคุณ ในการเลือกเส้นทางให้กับตัวคุณเองนะคะ คุณเก่งอยู่แล้วค่ะ ก็ก่อนจากกันพี่หมอฝนก็ขอ ย้ำกับทุกคนเสมอนะคะ ว่าไม่ว่าไพ่ที่พี่หมอฝนเปิด ไม่ว่าจะเป็นสารที่ข้างบนส่งให้คุณรับรู้ในวันนี้ Higher Self นำพาให้คุณมาเจอในวันนี้ จะเล่าเรื่องราวที่ตรง ทั้งหมดหรือว่าตรงบางส่วน และเป็นเรื่องราวที่ดีหรือไม่ดีให้กับพวกคุณได้รับฟังก็ ให้เก็บเฉพาะพลังงานที่ดีไปนะคะ เพราะว่า ไพ่จะเล่าเรื่องราวที่ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ แต่ถ้าทุกคนนะเป็นคนดียกระดับจิตพลังงานของตัวเองอยู่เสมอ ทำตนอยู่ในทานศีลภาวนาอยู่เป็นประจำอ่ะ ทุกๆคนจะพบเจอสิ่งที่ดีในวันข้างหน้าของทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ พี่หมอฝนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกๆคนคอยรับชมรับฟังคลิปของพี่หมอหมอฝน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Super Thanks เป็นกำแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่หมอฝนเสมอ พรใดที่พี่หมอฝนได้รับ พี่หมอฝนก็ขอให้พรนั้นส่ง ถึงทุกๆคนเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ